สวัสดีค่ะ พบกับช่องสวนไม้คลายเหงาค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอนะคะ ในการทำบอนสีให้เป็นกอให้เร็วนะคะ โดยที่ไม่ต้องใส่ อะไรมากมาย ไม่ต้องผสมสูตรใดๆนะคะ เพียงแต่ทำแบบนี้เลย ให้เอาบอนสีนะคะ เบบี ที่เรามีเนี่ย จับรวมเลยค่ะ รวมปลูกในกระถางเดียวกัน นี่อย่างกวนอิมอันนี้นะคะ ตอนเราปลูกเราใช้แค่สามต้นเองค่ะ สามต้น กวนอิมนี่เป็นบอนสีที่แตกกอไวนะคะ ลำพัง ต้นเดียวเขาก็แตกกอได้เร็วกว่าบอนสีชนิดอื่นค่ะ แต่พอนำมารวมกันนะคะ ในกระถางนี้สามต้น อ้าวเราไปดูข้างในเป็นยังไง ก็ใช้เวลานานอยู่นะเพื่อนๆเนี่ย ต้นกอนี้นะ น่าจะประมาณ เป็นปีแล้วนะเราว่า หรือเกือบปี นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ เป็นหน่อเล็กๆก็มีค่ะ กระถางสิบสองนิ้วค่ะที่เห็นนี้ ต้นเล็กต้นน้อยเริ่มทยอยแตก ตอนเราปลูกเราใช้ทั้งหมดสามต้นเนี่ยจากสามต้นก็เป็นกอแล้ว มันจะไว ถ้ารอเราเอามาปลูกต้นเดียวเนี่ย มันก็จะช้า เห็นไหมเพื่อนๆดู เนี่ยเป็นกอเร็วเลยค่ะ จะจะจะใช้กะปิ เอ็มร้อยหรือว่า อะไรนะ ผงชูรส เนี่ยเราไม่เห็นต้องใช้เลย กรณีเราไม่ได้ใช้ พวกสิ่งเหล่านั้นเลยนะ ไม่ได้ใช้ อะไรนะ ไอ้พวกเคมี อาหารหรือว่าสูตรผสมอะไรแปลกๆอะ <laughs> เราก็ทดลองไปเรื่อยนะบ้านเราเนี่ย เรามีหลายกระถางเนาะ เนี่ย ก็ปลูกธรรมชาตินะ มันก็เป็นกอดีอะ เพียงแต่เราจับรวม อย่างนี้เขาเรียกว่าฮองเฮา นี่ ก็จับรวมเหมือนกัน ฮองเฮากอเนี้ย นี่ค่ะ เร็วดิค่ะ ทันใจ จับรวมไปเลย นี่สวยๆทั้งนั้น มีความสุขนะคะ นี่ว่านหางจระเข้เราก็มีนะ ไม้โบราณ โห นี่ก็ฮกหลงเนาะ คือเห็นใบแบบนี้ก็ฮกหลงไว้ก่อน จริงๆแล้วเขามีหลายชื่ออยู่นะ ขึ้นอยู่กับกระดูกเราก็จำไม่ได้ ก็ประมาณว่านาลายเรืองพบอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย มีหลายชื่อกระดูกเขียวกระดูกขาว แต่ คนบ้านๆนะคะ คนเฒ่าคนแก่พอเห็นลายนี้เขาก็เรียกฮกหลงค่ะ นี่มีความสุขจริงๆ บอนสี นี่ก็คือนางไหมเคยดังตอนที่เป็นกระแส เขาดังมากนะคะ เราก็ไม่รู้นะว่า ในวงการบอนสีเนี่ยมีนางไหม เมื่อก่อนก็คิดคิดว่ามีแค่ฮกหลง ช้างแดงวัวแดง เนอะพอ ตอนนั้นเป็นโควิด ก็เหมือนช่วงกระแสเนาะ โซเชียลก็ทำให้เราได้รู้จักบอนสีหลายๆชนิด เนี่ย เราชอบบอนป้ายค่ะ นี่เห็นไหมคะ เราก็เลือกสายพันธุ์ที่มันสวยเนี่ย ลายเขาสวยค่ะ และนี่ก็เป็นผลงานการจับรวมตอนปลูกนะคะ ฟอร์มกอ เขาชื่อว่าหงสุวรรณ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นกระแสเขาก็ดังมาก แต่เขาก็ดังได้ไม่นานนะก็ตัวมีตัวใหม่ๆเข้ามา จริงๆสวยมากเลยนะ ใครที่ยังไม่มี ดูลายใบชัดๆ นี่ จุดสีแดงเข้ม ใบขาว ขอบเขียว นี่ค่ะ เดี๋ยวจะซูมใกล้ๆเลย เห็นไหมคะ สวยมากเลย เป็นยังไงบ้างดูฟอร์มกอเราก่อน ชูแวบเข้าไป นี่ จับรวมเหมือนกันค่ะ สามต้น สี่ต้น จับรวมปลูกเลย ใครที่ยังผ่าหัวไม่เป็นก็ย้อนไปดูคลิปเราได้ ผ่าหัวบอนสีไม่ยากค่ะ เราสอนแบบง่ายๆ ไม่ต้องไปซื้อน้ำยาเคมีใดๆนะคะ ใช้น้ำปูนใสในการแช่ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวไปดูนะ ยังมีอีกกอหนึ่ง โอ้ยดูเหลืองกันตนาเรานี่ เข้มเข้ม นี่ ที่บอกชื่อ เผื่อเพื่อนๆอยากได้ก็จะได้ไปหาซื้อตามร้านต้นไม้หรือจะสั่งในออนไลน์ เดี๋ยวเดินไปดูก่อน เราก็จะถ่ายต่ำหน่อยนะ กลัวไปติดบ้านคนอื่นเขาค่ะ เรื่องสิทธิความเป็นส่วนตัวเราถือสามากเลย จะไปถ่ายติดใครมันไม่ดีค่ะ <laughs> แถบอเมริกาเขาไม่ให้ถ่ายกันเลยนะ ติดคนเนี่ย ถ่ายก็ต้องขออนุญาตก่อน นี่ อุ๊ว้าว โอ้โห ตายแล้ว เราเจอศัตรูสำคัญเข้าแล้ว โอ้โห พรุนเลยจ้ะ คงจะอิ่มนอนหลับอยู่ในนี้แหละ เดี๋ยวลงคลิปเสร็จเราก็จัดการนะ คงไม่ทิ้งเอาไว้อะดูทำของเรา แม่จริงๆเลยนะ ต้องคอยตรวจทุกวันเลยหรือไง นี่อีก นี่ อันเนี้ยแหละคือศัตรูของบอนสีเลย ที่จะทำให้เราคลายเหงาของจริงเลยแหละ คืออยู่ดีๆอาจจะต้องมาเขี่ยหาหนอนออก ไม่งั้นใบมันก็จะไม่สวย เนี่ยเห็นไหม สวนไม้ คลายเหงา หายเหงา นี่ฟอร์มกอ จับรวมเลยเพื่อนๆ แนะนำง่ายๆค่ะ ใคร ใครที่มีต้นเดียวอยากจะได้ฟอร์มกอเนาะ ก็ ผ่าหัวนะคะ ผ่าหัวแล้วก็เหลือต้นจอมเอาไว้ แม่พันธุ์เขาจะได้ อยู่ต่อนะคะ เผื่อในกรณีที่ผ่าหัวแล้วเน่าหมด ทุกชิ้นก็ยังเหลือต้นจอม ต้นจอมคือส่วนที่เป็น เอ่อ ส่วนหัวสุดน่ะ ใน ในต้นบอนจะมีหัว บนสุดเขาเรียกต้นจอมนะคะ เหลือจอมเอาไว้ ส่วนล่างของหัวเราก็นำมาผ่า หลายๆคนก็รู้วิธีอยู่แล้วแหละ คงไม่ต้องบอก สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็แนะนำให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะ วิธีทำบอนสีให้เป็นกอของเราแบบง่ายๆ ก็คือจับรวมกันในกระถางแล้วก็ปลูก ง่ายสุดแล้วค่ะ นี่พอลมพัดนี่เขาดูปลิวสวัยลมโชย นี่ค่ะ แหมจะลาก็ไม่ได้ลาสักทีเนาะ เห็นต้นนู้นต้นนี้ก็อดถ่ายไม่ได้ นี่อีก ปลิวสวัย นี่ โอ้โห อันนี้บอนตัวท็อปเลยนะ ท็อปไหมล่ะ สาวน้อยปะแป้ง โดนหลอกกันเยอะค่ะ สั่งบอนสีที่ราคาแพงๆก็ก็จะส่งอีเหนากับสาวน้อยปะแป้งไปให้แทนนะคะ ตอนนั้นในกลุ่มบอนสีก็โจรเยอะค่ะ ใครว่ามันไม่สวย ใครว่าเราไม่สวยดู เวลาปลูกกันเยอะๆอ่ะ เนี่ย สวยนะ สาวน้อยปะแป้งอ่ะ ขอให้มันปลูกเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ เป็นดงแบบเนี้ย โอ้เพลินอีก นี่ จากแม่ต้นเดียวกันนะผ่าออกมามีทั้งสีขาวแล้วก็สีเขียว ในส่วนอันนี้ก็คือเป็นสีขาว อีเหนาขาวแล้วก็ อีเหนาเขียว หัวเดียวกันเลยค่ะผ่าออกมามีทั้งขาวทั้งเขียว คือเขาอยากจะขาวเขาก็ขาว เขาอยากจะเขียวก็เขียวแล้วแต่อารมณ์เขาอะ ตัวนี้เราใส่มะนาวด้วยเนาะ บีบมะนาวไปช่วยให้เขาขาวอะ พอบีบไป มันก็บอกไม่ถูกเนาะ เป็นเพราะแสงหรือเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวก็เขียว เดี๋ยวก็ขาว ก็ช่างมันเถอะ แล้วแต่เหอะ จะเขียวจะขาว นี่หนุมานเรา ใบก็ใหญ่เหลือเกิน ฟอร์มกอ ก็อย่างที่เราบอกอะ เนี่ยค่ะ จับรวม กระถางนี้สิบสอง สิบสองนิ้ว สามต้น เป็นกอแล้ว ดูใบ ใหญ่ๆ นี่ กี่มือเนี่ยถึงจะปิดมิดเนี่ย เห็นไหม โอ้ย สวยมากเลย สำหรับคนที่ชอบบอนสีไม้ประดับสวยๆนะคะ ติดตามช่องเราไว้เราก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ สำหรับเรามันคนบ้าต้นไม้ยามเหงาแล้วก็มาทำสวนต้นไม้ถ่ายบอนสีให้เพื่อนๆดู แก้เหงากันไปนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ อันนี้ไปจริงแล้วนะคะ พบกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้ท้องฟ้าสดใสลมแรงแล้วค่ะวันนี้ อยู่นนทบุรีบ้านสวน สดชื่นค่ะ เหมือนฝนจะตกมาหลายวันแล้วไม่ตกสักที นี่ค่ะ โอ้โห น่ากลัวไหม บรรยากาศเหมือนหนังผีสักเรื่องนึงอ่ะ เพื่อนๆลองทักมานะ เม้นมาใต้คลิปอ่ะ ว่ามันเป็นหนังผีเรื่องอะไรเนี่ย แนวเนี้ย <laughs> สนุกสนุกค่ะ